การเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นของชาวเชียงใหม่ถึงการก่อสร้างกระเช้าลอยฟ้าจากเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีไปถึงดอยสุเทพ ต่างก็มีข้อคิดเห็นจากทั้งผู้ที่สนับสนุนและผู้ที่คัดค้านนะครับ มีการตั้งข้อสังเกตถึงผลการศึกษาที่อาจจะยังไม่ชัดเจน โดยเฉพาะเรื่องการลงทุนและการแก้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม ติดตามจากรายงานทีมข่าวพลเมืองครับ
ชาวเชียงใหม่หลายร้อยคนมารับฟังการชี้แจงผลการสำรวจและออกแบบกระเช้าลอยฟ้า เชื่อมโยงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีกับดอยสุเทพปุย ที่สำนักงานพัฒนาพิงคนคร ว่าจ้างเอกชนและนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จัดทำขึ้น โดยระบุว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าการท่องเที่ยวให้จังหวัดเชียงใหม่
เชื่อมโยงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ดอยปุย ดอยผาดำ
เส้นทางกระเช้าที่ผู้ศึกษาระบุว่าเหมาะสม อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย ต้นทางเลียบไหล่เขาจากเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ผ่านหมู่บ้านปง วัดป่าธรรมชาติ บ้านม้งดอยปุย และสิ้นสุดที่ผาดำ หรือหน่วยพิทักษ์อุทยานที่ 1 รวม 12 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง 36 นาที
ดอยสุเทพปุยเนี่ยมันไม่ใช่เป็นป่าที่เป็นอะไรกันเรียกเป็นป่า ที่มันไม่มีคนเข้าไปส่วนใหญ่จะเป็นป่าที่คนเข้าไปมีประชาชนเข้าไปอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสัตว์พวกนี้จึงไม่ค่อยชุกชุมนี่มาดูเรื่องคุณค่าการใช้ประโยชน์
รายงานผลการศึกษาระบุว่ามีความเหมาะสมในการก่อสร้างและผลกระทบสิ่งแวดล้อมมีไม่มาก
นะครับเรื่องการใช้ประโยชน์ที่ดิน นะครับอันนี้ก็จาก ตามแนว
ซึ่งประชาชนที่สนับสนุนเห็นว่าจะเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น
สุดแนว1 กิโล
แต่ที่ไม่เห็นด้วยมีเหตุผลด้านรายละเอียดการศึกษาที่ไม่ชัดเจน เช่นการจัดการเมื่อเกิดแผ่นดินไหวไฟป่าหรือดินถล่มและขาดข้อมูลสาระสำคัญ
ว่าถ้ากระเช้าไฟฟ้าไปเนี่ยมันจะเป็นจุดหนึ่งนะฮะที่หมู่บ้านของเรานี่จะถ่ายทอดเรื่องของการดูแลป่าและการถ่ายทอดเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆให้คนอื่นได้รู้ได้ชัดเจนมากขึ้น
อันนี้เราก็ต้องเลือกนะครับระหว่างจะสร้างไม่สร้าง มันการสร้างหรือไม่สร้างเนี่ยมันก็มีผลกระทบทั้งทางด้านดีและก็ด้านลบเราก็ต้องแลกกันนะครับ
ที่ใช้ในการจัดเวทีครั้งนี้ บ่ได้แล้วเสร็จตามขอบเขตงานประเด็นสำคัญคือบ่มีข้อมูลการวิเคราะห์ ทางด้านเศรษฐศาสตร์หรือทางด้านการเงินการลงทุนของโครงการนี้นะฮะทั้งคำพูดทั้งการนำเสนอในเอกสารได้อู้ถึงผลกระทบเฉพาะระยะที่ก่อนเริ่มโครงการและก็ผลกระทบระหว่างก่อสร้างแต่บ่ได้มีเนื้อหาสาระที่ว่าด้วยเรื่องผลกระทบหลังเมื่อโครงการนี้ได้ดำเนินการ เมื่อเลือกแล้วเลือกเส้นทางที่เหมาะสมแล้วโครงการเอกชนที่รับงานเนี่ย จะต้องศึกษาลงรายละเอียดว่าจะออกแบบโครงการในการก่อสร้างโครงการกระเช้าลอยฟ้านี้แบบไหนอย่างไรและจะต้อง ออกแบบดูงบประมาณตัวเอง
ข้อมูลศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมจากเวทีนี้ เป็นเพียงขั้นตอนหนึ่งที่สำนักงานพัฒนาพิงคนคร องค์กรมหาชนที่รัฐตั้งขึ้น เพื่อพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ จะนำข้อมูลไปตัดสินใจ ว่าควรจะก่อสร้างกระเช้าลอยฟ้าขึ้นดอยสุเทพหรือไม่ และคำถามใหญ่ต่อความคุ้มค่าในการลงทุนมูลค่ากว่า 2,400 ล้านบาท ยังเป็นสิ่งที่ต้องการคำอธิบายให้ชัดเจน ทีมข่าวพลเมืองรายงาน